อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับกับผมไอ้บังรถน็อกดาวน์ครับพาแฟนๆมาดูมวย คู่ที่3ของรายการครับศึก RWS ราชดำเนิน World Series ทัวร์นาเมนต์ครับชิงเงินรางวัล3ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ของรายการครับเป็นการปะทะระหว่าง เพชรธงชัย ทีบีเอ็ม ยิมครับฝ่ายแดงน้ำเงินนี่1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ คู่นี้เป็นการชก Final Four ครับหรือว่า4คนสุดท้ายครับในทัวร์นาเมนต์ รุ่น140ปอนด์ครับ น่าสนใจมากๆครับคู่นี้ครับโอ้โห เป็นการโคจรที่มาเจอกันถูกที่ถูกเวลาครับ ต้องดูครับว่าใครจะเข้าไปสู่รอบ ชิงชนะเลิศครับ ระหว่าง1ล้านเล็กกับเพชรธงชัยครับ เพชรธงชัยนี่เข้ารอบมาในฐานะกลุ่มครับ ฐานะแชมป์กลุ่มครับขอไป กลุ่ม A ครับ ส่วน1ล้านเล็กนี่เข้ารอบมาในรองแชมป์กลุ่ม B ครับ ไปดูข้อมูลของนักมวยทั้งคู่คร่าวๆครับเพชรธงชัย ทีบีเอ็ม ยิมครับวัย 23 ปีครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวย ทีบีเอ็ม ยิมครับผลงานล่าสุดของเขาครับเอาชนะคะแนนสกุลชัยเล็กแป๋งกองปราบครับที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ต่อกรเขาครับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับวัย 27 ปีครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ผลงานล่าสุดของ1ล้านเล็กครับ เฉือนเอาชนะปิ่นเพชรบัญชาเมฆ มาได้ครับ ในวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกคู่นี้ครับไอไลน์ไทเกอร์ 7-1 มวยพักยกที่มวยครับ ให้กางเกงสีแดงครับ ได้เปรียบ 3-2 ต้องดูครับว่า เกมจะออกมารูปแบบไหนครับเพชรธงชัยนี่ดีกรีไม่ธรรมดาครับ ในทัวร์นาเมนต์นี่เคยคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุมาแล้วครับส่วนหนึ่งล้านเล็กครับ ก็เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนนี่น่าจะรู้จักเขาดีครับอดีตแชมป์เวทีมวยราชดำเนิน อดีตแชมป์มวยเวทีมวยลุมพินีครับขอไป ตามเกมมาครับบนเวทีกำลังเดือดครับตอนนี้ครับ เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับหนึ่งล้านเล็ก แข้งขวาไม่ถึง แข้งขวาคืนเพชรธงชัย แล้วก็โอ้โหหักทิ้งลงไปครับลูกนี้ครับเรียกเสียงเชียร์ได้ทั้งสนามครับหนึ่งล้านเล็กเบียดเข้าไปครับ แข้งซ้าย หมัดขวาเข้าในเกาะ หมดยกที่1ครับพักให้น้ำสักครู่มาตามความมันครับต่อเกมเวทียกที่2ครับ RWS ทัวร์นาเมนต์รอบ4คนสุดท้ายครับชิงเงินรางวัล3ล้านบาทครับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับน้ำเงินแดงเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิม คะแนนยกที่ผ่านมาครับเป็นทางด้าน1ล้านเล็กครับที่เอาชนะ10-9 2เสียงแล้วเป็นเพชรธงชัยครับที่เอาชนะ10-9 1เสียงครับต้องดูยกนี้ครับเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ แข้งขวา1ล้านเล็กหมัดเอาศอกขวาเพชรธงชัยมาโอ้โหหล่น หล่น โอ้โหหล่นครับ นับก่อนครับกรรมการไพฑูรย์กกกลางครับ นี่ครับโอ้โหไปโดนศอกครับ นับถึง8ครับลุยต่อ1ล้านเล็กจะปิดบัญชีเลยหรือไม่ครับเดินเบียดเข้าไปค้ำหาช่องหาเป้าหมัดขวาฟันศอกขวาเข้าในเกาะได้ โอ้โหเกม1ล้านเล็กมาปลดล็อกด้วยศอกครับโอ้โหส่งล่างของเพชรธงชัยไปให้กรรมการนับ8แล้วครับ เพชรธงชัยจะทวงคืนได้ไหมแข้งขวาสับศอกซ้าย ฟันศอกขวาสับศอกขวาคืน เอาครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาบ้างครับเพชรธงชัยแข้งซ้าย แข้งขวาคืนแข้งขวาหนึ่งล้านเล็กแล้วก็เททิ้งลงไปแข้งขวา แข้งซ้ายเพชรธงชัยแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งขวาคืนนี่ครับหนึ่งล้านเล็ก มาช้าแต่ว่ามาเน้นๆๆครับแข้งขวาของหนึ่งล้านเล็กครับ ถีบนำเข้าไป ยัดเข่าขวา หมัดขวาขวางหน้า แข้งซ้ายไม่ถึงฟันศอกขวายัดเข่าขวา ปลายยกที่2ครับตอนนี้ครับแล้วหมดยกที่2แล้วพักให้น้ำทั้งคู่ครับ มาตามกันต่อเกมทียกที่3ยกสุดท้ายครับ เพชรธงชัย TBM ยิมแดงน้ำเงิน1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ กราฟคะแนนขึ้นมาโชว์เมื่อสักครู่ครับแน่นอนครับเป็นทางด้าน1ล้านเล็กครับที่เอาชนะ10-8ทั้ง3เสียงครับว่าได้นับ1นับครับ1ล้านเล็กต้องดูยกนี้ครับเพชรธงชัยครับ จะสร้างเกมสร้าง อาวุธมาแบบไหนครับสับศอกขวายัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย นี่ครับก็เดินบทเดินชนเข้าไปครับหวังจะเอานับคืนนะครับเพชรธงชัยครับ แต่ว่า1ล้านเล็กครับก็เห็นอาวุธหมดแล้วครับ นี่ครับไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับ ต้องชมทีมงานของหนึ่งล้านเล็กวันนี้ครับแล้วก็เจ้าตัวเองด้วยครับ ว่าวางเกมวางแผนมาชกดีเหลือเกินครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับแล้วไปได้นับ ในยกที่2ครับทำให้เกมของเขานี่ง่ายขึ้นครับ ปีเร่งกองรัวครับยกสุดท้ายครับเพชรธงชัยยังมีเวลาครับ1นาทีเศษ นี่ครับก็ขอเวลาไปเลยครับ1ล้านเล็ก ถ้าเกมจบแบบนี้ครับก็จะเป็นทางด้าน1ล้านเล็กครับที่เข้าไปยืนรอนัดชิงครับ รอคู่ระหว่างกัปตันกับชูเจริญที่จะชกกันในคู่ต่อไปครับ140 ปอนด์ครับ หมดยกสุดท้ายครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เป็นทางด้าน หนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์ครับเข้าไปชิงชนะเลิศครับ เข้าไปรอคู่ระหว่างกัปตันกับ ชูเจริญครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมรดาผิดพลาดกันใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ